เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมกราบพิจายระบบขัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าค่ะ บุรุษที่เต๋าเทียนส่วนรู้สึกว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะสังหารเย่เทียนได้แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยให้เย่เทียนจากไปเพราะนั่นคือสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดและแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขาก็ไม่มีวันที่จะยอมแพ้ง่ายๆอย่างแน่นอนเราจำเป็นจะต้องไล่ล่าบรรพบุรุษที่เต๋าเทียนซัวรีบตามล่าเย่เทียนเย่เทียนได้ใช้ความเร็วสุดแสงแห่นั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพียงที่รับพันเต๋าธรรมดาเท่านั้นแม้ว่าเขาจะยกระดับมันจนถึงระดับขีดจำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ความเร็วของมันก็ไม่ได้รวดเร็วมากเกินไปแต่บุรุษที่เต๋าเทียนซัวนั้นแตกต่างออกไปเขานั้นมีได้รับพันเต๋าระดับสูงสุดดังนั้นจะสามารถจินตนาการได้ว่าเขานั้นรวดเร็วมากแค่ไหนและเขาก็สามารถได้ตามเย่เทียนได้ในเวลาอันสั้นหลังจากนั้นเขาก็ทำการต่อสู้กับเย่เทียนอีกครั้งและในเวลานี้บรรพบุรุษที่เต๋าระดับผู้แข็งสุดคนอื่นก็กำลังจะมาถึงเราไม่สามารถที่จะติดพันกับบุรุษที่เต๋าเทียนซัวได้ไม่เช่นนั้นเมื่อบุรุษที่เต๋าระดับผู้แข็งสุดคนอื่นเดินทางมาถึงเราก็คงจะไม่มีทางที่จะหลบหนีไปได้เย่เทียนขมวดคิ้วด้วยความหนักใจแต่ความแข็งแกร่งของเขาถ้าหากเปรียบเทียบกับบุรุษที่เต๋าเทียนซัวเขานั้นอ่อนแอกว่าเล็กน้อยแต่เขานั้นได้เปรียบที่ร่างกายต้องห้ามของเขาได้ยกระดับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในขณะที่ร่างกายต้องห้ามของบุรุษที่เต๋าเทียนซัวนั้นเพิ่งจะถึงขั้นขอบเขต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาจะสามารถลดทอนการโจมตีได้เป็นอย่างมากสิ่งนี้ไม่ได้นำไปสู่ความสามารถในการต่อสู้กับบรรพบุรุษที่เต๋าเทียนซัวได้อย่างเท่าเทียมแต่ในความเป็นจริงแล้วความเร็วของเขานั้นก็อ่อนแอมากกว่าบุรุษที่เต๋าเทียนซัวและพลังโจมตีที่แข็งสุดของเขานั้นก็อ่อนแอกว่าเล็กน้อยเช่นกันถ้าหากจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเขานั้นไม่สามารถที่จะจัดการกับบุรุษที่เต๋าเทียนซัวได้ตุ้มบรรพบุรุษที่เต๋าผู้แข็งสุดอีกคนหนึ่งซึ่งสืบเลือดมาจากบุรุษที่เต๋าเมคาทั้งแปดแห่งนิกายตะสวรรค์ซึ่งความแข็งของเขานั้นมันแข็งแกร่งมากกว่าบุรุษที่เต๋าเทียนซัวด้วยซ้ำบรรพบุรุษที่เต๋าเทียนซัวสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดอยู่ในมือของเจ้าใช่หรือไม่บรรพบุรุษที่เต๋าบาจุนกล่าวถามบรรพบุรุษที่เต๋าบาจุนเจ้าไม่เห็นได้ไงว่าข้ากำลังป้องกันไม่ให้นายพลก็ดับนำสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดออกไปสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดนั้นอยู่บนตัวเขาบรรพบุรุษที่เต๋าเทียนซัวกล่าวมาอย่างเย็นชาดังนั้นบรรพบุรุษที่เต๋าบาจุนจึงเข้าร่วมกันปิดล้อมเย่เทียนในทันทีและบรรพบุรุษที่เต๋าผู้แข็งสุดทั้งสองนั้นก็สามารถที่จะจัดการเย่เทียนได้อย่างง่ายดายหรือแม้กระทั่งสามารถเอาชนะเย่เทียนได้ด้วยซ้ำแต่ในไม่คาดคิดออร่าของบุรุษที่เต๋าผู้แข็งสุดอีกคนหนึ่งก็กำลังใกล้เข้ามาและเย่เทียนรู้ว่าเขาคงไม่สามารถที่จะล่าช้าได้อีกต่อไปเขานั้นได้ทำการใบไม้ใบหนึ่งออกมามันนั้นเป็นใบไม้ต้องห้ามแห่งความว่างเปล่าและมันก็เป็นสมบัติต้องห้ามประเภทหลบหนี และมันก็เป็นสมบัติต้องห้ามที่มีค่าที่สุดของเขาและเขาก็ลังเลที่จะใช้มันมาโดยตลอดแต่ในตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องใช้มันแล้วใบไม้ต้องห้ามแห่งความโกลาหลได้ก่อร่างกลายเป็นกฎเกณฑ์ต้องห้ามเพื่อห่อหุ้มเย่เทียนเอาไปและบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดเพื่อนำเย่เทียนออกจากที่แห่งนี้ความรวดเร็วของมันนั้นรวดเร็วไปอย่างมากแม้แต่บุรุษเทเต๋าบาจูนและบุรุษเทเต๋าเทียนซัวก็ไม่สามารถที่จะจุดน้ำมันได้สมบัติต้องห้ามประเภทหลบหนีอย่างนั้นเลยอืมพวกเราก็มีมันเหมือนกันบรรพบุรุษที่เต๋าบาจูนและบุรุษเทเต๋าเทียนซีได้ใช้สมบัติต้องห้ามประเภทหลบหนีที่คล้ายคลึงกันเพื่อตามล่าและสังหารเย่เทียนต้องบอกเลยว่าเย่เทียนนั้นยังคงดูถูกบุรุษเทเต๋าระดับผู้แข็งสุดตอนนี้ต่ำเกินไปการที่สามารถฝึกฝนกลายเป็นบุรุษเทเต๋าที่แข็งสุดได้นั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องมีข้อพร่องที่น้อยที่สุดและครอบคลุมในทุกด้านดังนั้นมันจึงเป็นยากเกินไปที่จะสามารถหลุดพ้นจากการตามของบุรุษที่เต๋าระดับผู้แข็งสูงณที่ในสักแห่งในดินแดนอัคคีต้องห้ามร่างของเย่เทียนปรากฏขึ้นในที่นี้อย่างรวดเร็วแต่ความสามารถในการล่าและสังหารของบุรุษที่เต๋าผู้แข็งสุดนั้นแข็งแกร่งมากเกินไปพวกเขาเดินทางมายังที่แห่งนี้ในทันทีและพวกเขาก็สามารถจำได้ถึงตำแหน่งของเย่เทียนดังนั้นพวกเขาจึงตามไล่ล่าเย่เทียนอีกครั้งสำหรับบุรุษเทเต๋าระดับผู้แข็งสูงพลังศักดิ์สิทธิ์ของเย่เทียนและที่รับที่ใช้ปกปิดออร่าของเขานั้นล้วนได้ประโยชน์ดังนั้นจะคิดที่หลบหนีด้วยซ้ำและในไม่ช้าข่าวลือที่เทียนสามารถคว้าสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดก็ได้แพร่กระจายออกไปและก่อรังระดับสูงหลายแห่งก็ได้รู้ข้อมูลนี้เช่นกันณอีกด้านหนึ่งของดินแดนอัคคีต้องห้ามนายพลศาลนายพลโม่เทียนและคนอื่นก็ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันพวกเขานั้นถึงกับขมวดคิ้วและเป็นกังวลดูเหมือนว่านายพลก็ดับจะถูกไล่ล่าโดยบุรุษที่เต๋าระดับผู้แข็งสูงนี่มันไม่อันตรายเกินไปอย่างนั้นเลยนายพลซานได้ทำการกล่าวออกมาเราควรที่จะขอให้ราชาแห่งวายุและคนอื่นทำการช่วยเหลือนายพลก็ดับหรือไม่นายพลโม่เทียนกล่าวถามอย่าเลยนายพลซานได้ใส่หัวข้านั้นเคยพยายามติดต่อกับราชาแห่งวายุมาแล้วและราชาแห่งวายุก็ได้กลับไปที่ภูเขาโดฮามินเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเขาบอกว่าเขาจะไม่เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้อีกต่อไปและให้พวกเราออกจากที่แห่งนี้โดยเร็วสุดอย่าได้ยุ่งเกี่ยวในสงครามครั้งนี้แต่พวกเราจะสามารถยอมแพ้ได้อย่างไรที่แห่งนี้มีสมบัติต้องห้ามแปลกๆมากมายแค่ข้ามองออกไปรอบๆข้าก็สามารถค้นพบเจอมันได้แล้วนายพลเมื่อเทียนก็ถอนหายใจออกมาจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปได้สำหรับพวกเขาที่จะสามารถช่วยเหลือเย่เทียนได้และราชาแห่งวายุก็ไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้อีกต่อไป ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะช่วยเหลือนายพลเก้าดับได้เขาคงทำได้เพียงพึ่งพาตัวเองเท่านั้นนายพลซานได้แต่ถอนหายใจออกมาเวลาผ่านไปทีละนิดมันได้มีบุรุษที่เต๋าผู้แก่สุดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆพวกเขานั้นได้ทำการไล่ล่าและสังหารเย่เทียแต่ก็แน่นอนว่าไม่ใช่บุรุษที่เต๋าระดับผู้แก่สุดทุกคนที่จะมาทำการไล่ล่าและสังหารเย่เทียเพราะท้ายที่สุดแล้วในดินแดนสมบัติอาคีต้องห้ามแห่งนี้มันก็ไม่ได้มีสมบัติต้องห้ามเพียงความมืดเพียงแค่หนึ่งหรือสองชิ้นดังนั้นบรรพบุรุษที่เต๋าผู้แก่สุดคนอื่นจึงไม่ได้เสียเวลาไปแย่งชิงสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดเหล่านั้นแต่อย่างไรก็ตามบุรุษที่เต๋าบาจูนและบุรุษที่เต๋าเทียนโซนก็ปฏิเสธที่จะยอมแพ้และทำการไล่ตามเย่เทียนต่อไปซึ่งมันได้ทำให้เย่เทียนนั้นได้สมบัติต้องห้ามไปมากมายแต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะหลบหนีการตามล่านี้ได้แต่โดยไม่คาดคิดในตอนที่เย่เทียนกำลังหลบหนีอยู่นั้นจู่ๆก็มีมือที่ขาวและอ่อนโยนจับเขาไปเย่เทียนนั้นต้องการที่จะต่อต้านแต่เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่ดูคุ้นเคยเขาก็ถึงกับหยุดในทันทีโอจางจือเอ๋ออย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเมื่อพบเห็นคนตรงหน้าท่านจงพยายามซ่อนออร่าของท่านเอาไปซะแล้วข้าจะใช้จ้างก้าศักดิ์สิทธิ์ไร้เงาเพื่อที่มนุษย์เทเต๋าระดับผู้แก่สุดตอนนั้นจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของท่านได้โอจางจิวเอ๋อได้กล่าวมาอย่างรวดเร็วได้สิเย่เทียนพยักหน้าเห็นด้วยเย่เทียนเริ่มทำการเก็บซ่อนออร่าของเขาและด้วยความช่วยเหลือของยางก้าวไร้เงามันดูเหมือนว่าเขานั้นจะหายตัวไปจากสวรรค์และปฐพีโดยสิ้นเชิงในโลกแห่งนี้นั้นไม่หลงเหลือร่องรอยใดๆเกี่ยวกับเขาหรือแม้แต่อดีตของเขาเลยด้วยซ้ำหลังจากนั้นมนุษย์เทเต๋าบาจูนและมนุษย์เทเต๋าเทียนส่วนก็มาจากบริเวณแห่งนี้แต่พวกเขากลับไม่สามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของเย่เทียนได้หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ใช้เทพทัพในการติดตามที่ดักรอแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะตรวจพบการคงอยู่ของเย่เทียนได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้ขมวดคิ้วในทันทีมันเป็นไปได้อย่างไรกันออร่าของนายพลเก้าดับได้หายไปอย่างสิ้นเชิงบุรุษที่เต๋าเทียนส่วนรู้สึกงุนงงข้าเองก็หาเขาไม่เจอเช่นกันบุรุษที่เต๋าบาจุนได้กล่าวออกมาว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะร่วงหล่นไปแล้วไม่มีทางที่เขาจะตายง่ายๆแบบนี้บุรุษที่เต๋าเทียนส่วนได้กล่าวออกมาว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าความแข็งแกร่งของพวกเรามากนักและเขานั้นเป็นถึงบุรุษแท้จริงแห่นั้นแม้ว่าจะรับบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็สามารถซ่อมแซมไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดได้ซึ่งพลังงานต้นกำเนิดของเขานั้นไร้เทียมกันมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะสามารถถูกสังหารได้ง่ายๆเช่นนี้เว้นแต่ว่าจะเป็นบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นที่ลงมือสังหารเขาข้าคาดว่าเขาคงจะมีสมบัติบางอย่างที่เขานั้นไม่จำใจที่ใช้มันมาตลอดแต่ในตอนนี้เขาได้ใช้มันแล้วดังนั้นมันจะสามารถซ่อนตัวตนของเขาได้อย่างสมบูรณ์บุรุษที่เต๋าบาจุนได้ทำการคาดเดาในเมื่อไม่สามารถค้นพบเย่เทียนได้อีกต่อไป บรรพบุรุษที่เต่าผู้แข็งสุดทั้งสองจึงไม่ต้องการที่จะเสียเวลาอีกต่อไปโดยนั้นพวกเขาจึงรีบจากไปอย่างรวดเร็วเพื่อไปแย่งชิงสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นอื่นเจียวเอ๋อข้าขอบคุณเจ้ามากเย่เทียนกล่าวขอบคุณถ้าไม่ใช่เพราะโอยังเจียวเอ๋อในครั้งนี้เขาคงจะตกในที่นั่งลำบากถึงแม้ที่สุดแล้วเขานั้นจะไม่ได้ตกตาแต่เขานั้นจะสูญเสียร่างกายที่เขาคัดลอกขึ้นมาเช่นเดียวกับสมบัติต้องห้ามมากมายและรวมถึงสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดอีกด้วยข้าเองก็ยังข่าวว่าท่านมาอย่างที่นี้เช่นกันท่านก็หาญเป็นอย่างมากท่านรู้อยู่แล้วว่าสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดนั้นคือสิ่งที่มนุษย์ที่เต่าระดับผู้แข็งสุดทำการแย่งชิงกันแต่ท่านกลับกล้าที่จะฉกฉวยมันถ้าข้าเป็นท่านข้าคงจะหลีกเลี่ยงการปะทะของมนุษย์ที่เต่าระดับผู้แข็งสุดเหล่านั้นโอยังเจอเออได้ทำการกล่าวมาได้กอกตาเสเย่เทียข้าไม่ได้ไปแย่งชิงสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดกับพวกเขาแต่สมบัติต้องห้ามแห่งความมืดนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าข้าถ้าข้าไม่ขวเอามันมาข้าก็คงจะเป็นคนโง่ไม่ใช่หรือเย่เทียนได้กล่าวอธิบายอย่าได้พูดถึงเรื่องนี้อีกเลยข้านั้นสามารถค้นหาตำแหน่งของสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดที่พระราชวังจาพัฒในสวรรค์ได้เก็บไว้ในดินแดนสมบัติอาคีต้องห้ามแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยเจ้าพบตำแหน่งของสมบัติต้องห้ามแล้วอย่างนั้นหรือเย่เทียนรู้สึกสะเทือนใจไปอย่างมากพวกเราจะสามารถนำมันออกมาได้หรือไม่เรานั้นไม่สามารถที่จะนำมันออกมาได้เว้นแต่เราจะทำการรวบรวมกฎเกณฑ์ต้องห้ามของดินแดนสมบัติอาคีต้องห้ามทั้งหมดเราถึงจะสามารถนำมันออกไปได้โอจางเจียวเอ๋อได้พูดออกมาจากตีโรเย่เทียนได้กล่าวออกมาอีกครั้งว่าสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดดินนั้นมันจะสามารถพัฒนาเส้นทางในอนาคตของพวกเราได้หรือไม่ถ้าพวกเราทำการไปใช้งานมันเดี๋ยวนี้ไม่มีทางโอยังเจอเอ๋อได้กล่าวออกมาว่าสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นนั้นถูกเรียกว่ากระจกจาพาการจะเปิดใช้งานมันนั้นจำเป็นจะต้องใช้เลือดจำนวนมากของบุรุษที่แท้จริงและบุรุษที่เต่าไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่จะเปิดใช้งานมันได้ในช่วงเวลานี้ได้มีบุรุษแท้จริงจำนวนมากที่ร่วงโรยและข้าก็ได้สะสมซากศพของพวกเขาท่านเองก็ควรจะรวบรวมซากศพของพวกเขาให้เร็วที่สุดแม้ว่าจะเป็นศพของสิ่งมีชีวิตและต้องห้ามก็ตามและถ้าหากพวกมันเพียงพอพวกเราก็จะถวายมันให้กับกระจกจาพัดในทันทีตกลงเย่เทียนพยักหน้าหลังจากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าไปดินแดนสมบัติอัคคีต้องห้ามในทันทีพวกเขาได้ทำการรวบรวมสมบัติต้องห้ามแปลกๆมากมายและในขณะเดียวกันก็ทำการเก็บซากศพของบรรพบุรุษที่แท้จริงบรรพบุรุษที่เต่าและสิ่งมีชีวิตจะได้ต้องห้ามจำนวนมากหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่าในเวลานี้สมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นที่เก้าได้ปรากฏตัวขึ้นในดินแดนสมบัติอัคคีต้องห้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในหมู่ของพวกมันเย่เทียนนั้นสามารถแย่งชิงไปได้หนึ่งชิ้นโอยังเจเออก็สามารถแย่งชิงไปได้หนึ่งชิ้นราชาคีสามารถเอาไปได้หนึ่งชิ้น นิกายเทียนไห่ก็ได้ไปหนึ่งชิ้น วิหารเมืองศูนย์ก็เข้าไปได้หนึ่งชิ้น และชิ้นสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นก็ตกเป็นของนิกายมีเทียส่วนสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดอีกสามชิ้นอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้พี่ใหญ่เย่เทียนพวกเราเดินทางไปที่กระจกจาพัดกันเถอะในตอนนี้สมบัติต้องห้ามแห่งความมืดเกือบที่จะปรากฏตัวขึ้นมาจนครบแล้วดังนั้นพระราชวังจาพัดในสวรรค์จะทำการเปิดเผยการมีอยู่ของกระจกจาพัดเมื่อใดก็ได้และเมื่อถึงเวลานั้นแผนการของพวกเขาก็จะเริ่มต้นขึ้นดังนั้นพวกเราจะเดินทางไปใช้กระจกจาพัดกันก่อนโอยังเจอเอ๋อได้ทำการกล่าวออกมาหลังจากนั้นทั้งสองก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของกระจกจาพัดอย่างรวดเร็วณดินแดนสมบัติอัคคีต้องห้ามภูเขาฮูรูกฎเกณฑ์ต้องห้ามบนภูเขาแห่งนี้รอบล้อมไปด้วยแม่น้ำมากขนาดใหญ่ที่ก่อตัวเหมือนกับก้อนเมฆของกฎเกณฑ์ต้องห้ามและในเวลานี้ก็มีร่างสองร่างปรากฏตัวขึ้นในที่นี้ซึ่งพวกเขาก็คือเย่เทียนและโอหยางจูเอ๋อที่แห่งนี้แหละโอหยางจูเอ๋อได้ชี้ไปที่เส้นทางที่ตรงหน้าของพวกเขาซึ่งเย่เทียนนั้นได้ใช้ในประทิตของเขาในการสำรวจแต่เขาก็ไม่ได้พบการมีอยู่ของกระจกจาพัดเลยแต่เขานั้นกลับพบสมบัติต้องห้ามมากมายกระจกจาพัดไม่ได้ตั้งอยู่บนภูเขาแห่งนั้นแต่มันนั้นตั้งอยู่บนก้อนเมฆแห่งกฎเกณฑ์ข้างในนั้นเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และเราจะรู้เองเมื่อเราเข้าไปโอหยางจือเอ๋อได้ทำการกล่าวออกมาซึ่งทันใดนั้นเย่เทียนและโอหยางจือเอ๋อก็ได้บินเข้าไปในก้อนเมฆกฎเกณฑ์และพวกเขาก็เดินทางมาถึงพื้นที่ขนาดใหญ่ในพื้นที่แห่งนี้ได้มีกระจกสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในห้องป่าซึ่งมันนั้นเชื่อมโยงกับกฎเกณฑ์ของสวรรค์และปฐพีมันตั้งอยู่ในที่นี้เราก็ว่ามันนั้นเป็นเรื่องปกติและไม่ได้มีร่องรอยของการรบกวนจากสิ่งต่างๆเลยโอยังเจอเออถ้าเจ้าไม่บอกข้าแม้ว่าข้าจะพบกระจกจาพัดที่อยู่ในที่แห่งนี้ข้าคงจะไม่ได้คิดว่าจะมีใครบางคนนำมันเข้ามาในที่แห่งนี้โอยังเจอเออได้ทำการกล่าวออกมาว่ากระจกจาพัดนั้นเป็นสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดที่เป็นความลับมากในพระราชวังจาพัดแห่งสวรรค์แม้แต่จาพัดบางคนในพระราชวังจาพัดแห่งสวรรค์ก็ยังไม่รู้ถึงการมีอยู่ของสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วมูลค่าที่จะเปิดใช้งานของมันนั้นก็สูงมากเกินไปและพระราชวังจาพัดแห่งสวรรค์ก็มีทางที่ใช้ชีวิตของบุรุษที่แท้จริงและบุรุษที่เต๋าจำนวนมากเพื่อช่วยบุรุษที่เต๋าระดับผู้แข็งสุดของพวกเขาทำการเปลี่ยนเส้นทางในอนาคตแต่ถ้าหากสมบัติชิ้นนี้ได้ถูกเปิดเผยพวกเขาก็เกรงว่าจะมีจาพัดหลายคนที่คิดไม่ดีและถ้าพวกเขาไม่ทำการปิดซ่อนข้อมูลพิเศษอันนี้ข้าเองก็ไม่รู้ว่าพระราชวังจาพัดในสวรรค์นั้นจะสามารถเป็นเจ้าของของกระจกจาพัดได้อีกต่อไปหรือไม่มาเริ่มกันเลยดีกว่าข้าคาดว่าสถานที่แห่งนี้ก็คงจะถูกเปิดเผยในเร็วนี้แม้ว่าจะไม่มีใครค้นพบที่แห่งนี้แต่ถ้าหากพระราชวังจาพัดทำการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยมันก็คงจะเกิดนิมิตเล็กๆขึ้นมาซึ่งมันเพียงพอแล้วที่จะทำให้บุรุษแท้จริงจำนวนมากและบุรุษที่เต๋าเดินทางมายังที่แห่งนี้และเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราก็คงจะเดือดร้อนไปอย่างมาก งั้นมาเริ่มกันเลยเย่ที่ได้นำเราบุรุษแท้จริงจำนวนมากที่ร่วงโรนและศพของบุรุษที่เต่าที่เขารวบรวมมาบางส่วนนั้นออกมาและทำการสังเวยพวกมันให้กับกระจกตาพาในอีกด้านหนึ่งโอยังเจเออก็เริ่มสังเวยซากศพของบุรุษแท้จริงและบุรุษที่เต่าด้วยเช่นกันตุ้มกระจกจาพัดเริ่มเปล่งแสงออกมาและดูดซับพลังชีวิตเลือดเนื้อของมหาอำนาจเต่านั้นอย่างต่อเนื่องและโดยไม่คาดคิดเย่เทียนนั้นก็เห็นฉากการฝึกฝนในอนาคตจากกระจกจาพาฉากเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะเป็นประสบการณ์การส่วนตัวของเขาและมันก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ต่างๆมากมายสำหรับเขาในอนาคตแต่ในที่สุดเขาก็สามารถค้นพบเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับเขาในที่สุดแต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่อนาคตที่แท้จริงแต่มันเป็นเพียงเส้นทางการเพาะที่ถูกต้องเท่านั้นแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการได้เห็นอนาคตโดยตรงโดยนั้นพวกเขาจะไม่หลงทางอย่างแน่นอนเพราะอนาคตของหลายคนนั้นพวกเขาไม่ได้เดินบนเส้นทางที่ถูกต้องเสมอไปและผู้ตนหลายคนก็หลงทางในวิธีต่างๆเช่นกันเย่เทียนนั้นได้เห็นว่าเขานั้นได้พยายามหัวใจในวิธีต้องห้ามตลอดเวลาและในที่สุดเขาก็สามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้องห้ามได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นเขาก็รวมรวมมันเข้ากับเตาที่แข็งสุดเพื่อสร้างเตาต้องห้ามที่แข็งสุดของเขาขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตบรรพบุรุษที่เต่าพร้อมกับเต่าต้องห้ามที่แข็งสุดของเขาหลังจากนั้นอีกไม่นานเขาก็ได้สร้างที่รับต้องห้ามของเขาขึ้นมาเองซึ่งมันนั้นอยู่เหนือกว่าที่รับพันตาระดับสูงสุดและมันก็อยู่ยงคงกระพันในโลกใบนี้และเขาก็ได้กลายเป็นบรรพบุรุษที่เต่าผู้ยงคงกระพันหลังจากนั้นเขาก็สามารถเข้าใจได้ถึงความลึกลับของบุรุษแห่งอาณาจักรดังนั้นเขาจะสามารถที่จะยกระดับต่อไปได้ก้าวไปเป็นบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นในที่สุดแต่ทันใดนั้นภาพก็ได้หายไปและความเข้าใจต่างๆมากมายก็ได้สิ้นสุดลงอย่างกระทันหันในเวลานี้ซากศพจำนวนนับไม่ถ้วนได้กลายเป็นเถ้าถ่านและพลังแห่งการสังเวยก็ได้หมดลงดังนั้นเส้นทางในอนาคตของเขาจึงได้ถูกตัดขาดเขารู้สึกแย่ไปอย่างมากในเวลานี้เย่เทียนแทบจะรอไม่ไหวที่จะทำการสังหารบุรุษแท้จริงและเหล่าบุรุษที่เต๋าจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อทำการสังเกตเส้นทางในอนาคตของเขาอีกต่อไปแต่ในไม่ช้าเย่เทียนก็สามารถสงบจิตใจของเขาลงได้ไม่น่าแปลกใจเลยที่โอหยางจือเอ๋อได้บอกว่าถ้าหากกระจกจาพัดนั้นได้ปรากฏขึ้นมันจะทำให้บุรุษแท้จริงและบุรุษที่เต๋าจำนวนมากร่วงโรนเพราะการรั่วรวงของกระจกจาพัดนั้นยิ่งใหญ่ไปอย่างมากและแม้แต่พระบุรุษที่แท้จริงแห่นั้นเช่นเราที่ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับเส้นทางในอนาคตก็ยังถูกครอบงำซึ่งตอนนี้บุรุษที่เต๋าผู้แข็งสุดคนอื่นนั้นไม่สามารถมองเห็นเส้นทางในอนาคตของพวกเขาได้พวกเขาจะต้องบ้าคลั่งไปอย่างมากอย่างแน่นอนและเหล่าบุรุษที่เต๋าผู้ยงคงกระพันที่ต้องการจะเห็นอนาคตของพวกเขาก็คงจะทำการสังหารบุรุษที่เต๋าผู้แข็งสุดคนอื่นและบุรุษที่เต๋าระดับทั่วไป รวมถึงบรรพบุรุษที่แท้จริงทั้งหมดเพื่อที่สามารถมองเห็นอนาคตของพวกเขาต่อไปได้เย่เทียนได้กล่าวออกมาในอีกด้านหนึ่งโอยังจือนั้นก็ได้สิ้นสุดเส้นทางการดูอนาคตของเธอแล้วและดูเหมือนว่าเธอจะรับบางสิ่งบางอย่างดังนั้นจึงได้ปรากฏรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอและเธอก็อารมณ์ดีไปอย่างมากไปกันเถอะพวกเราจำเป็นจะต้องรวมซากศพต่อไปแต่ท่านนั้นจำเป็นจะต้องทำให้จิตใจให้สงบลงเสียก่อนและการรวบรวมซากศพของพวกเราในครั้งนี้จะรวบรวมซากศพเฉพาะของมนุษย์แท้จริงและมนุษย์ที่เต่าที่สังหารไปแล้วเท่านั้นโอยังจือเอ๋อกล่าวตือเย่เทียนก็พยักหน้าเห็นด้วยและเขานั้นก็ได้สงบจิตใจของเขามานานแล้วและเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่ทำการประมาทหลังจากที่เย่เทียนได้โอยังจือเอ๋อจากไปบรรพบุรุษที่เต่าผู้หนึ่งก็ได้ค้นพบการมีอยู่ของกระจกจาพัดในตอนแรกนั้นเขาต้องการที่จะเอากระจกจาพัดออกไปแต่เขาก็พบว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะทำได้หลังจากนั้นไม่นานข้อมูลของกระจกจาพัดก็ได้รั่วไหลออกไปซึ่งมันนั้นได้ดึงดูดบรรพบุรุษที่แท้จริงและบรรพบุรุษที่เต่าจำนวนมากหรือแม้แต่บรรพบุรุษที่เต่าผู้แข็งสุดก็ตามเมื่อกระจกจาพัดได้อยู่ตรงหน้าของพวกเขาแล้วกลุ่มบรรพบุรุษที่แท้จริงและเหล่าบรรพบุรุษที่เต่าก็ได้มารวมตัวกันในที่แห่งนี้แต่พวกเขานั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆและดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสามัคคีกันเป็นอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีทางที่จะเอากระจกจาพัดออกไปได้ตุ้มบรรพบุรุษที่เต่าระดับผู้แข็งสุดคนแรกที่เดินทางมาถึงเขาก็คือบรรพบุรุษที่เต่าเทียนซูของวิหารหมื่นอาณาจักรหลังจากนั้นบรรพบุรุษที่เต่าเทียนซีบรรพบุรุษที่เต่าโปกอกบรรพบุรุษที่เต่าปุญญาซีบรรพบุรุษที่เต่าปาจุนและบรรพบุรุษที่เต่าสีสังหารก็ได้มารวมตัวกันในที่แห่งนี้เราบรรพบุรุษที่เต่าผู้แข็งสุดเดินทางมาจากที่แห่งนี้ทีละคนและพวกเขาแต่ละคนก็พยายามที่จะขโมยกระจกจาพัดออกไปแต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าแม้ว่าเขาจะรวมพลังกันพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนกระจกจาพัดได้กระจกจาพัดนี้ได้ถูกล็อกไว้อย่างสมบูรณ์ด้วยดินแดนสมบัติอัคคีต้องห้ามขนาดใหญ่แห่งนี้และมันควรจะเป็นสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดที่มีค่าที่สุดในดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งนี้มรุษที่เต๋าจากโมแสดงความคิดเห็นหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มศึกษาถึงประโยชน์ที่แท้จริงของสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นนี้ในเวลานี้มรุษที่เต๋าบาจุนได้เทพลังงานของตัวเองเข้าไปในกระจกจาพาและเขาก็ได้เห็นเส้นทางในอนาคตของเขาน่าเสียดายที่พลังงานของเขานั้นได้ถูกใช้ไปรวดเร็วมากเกินไปและเขาไม่ต้องการที่จะเทพลังงานลงไปอีกนี่คือสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดสำหรับการมองเห็นอนาคตการพัฒนาของตัวเองบรรพบุรุษที่เต๋าบาจุนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากความหมายที่กล่าวออกมานั้นเขานั้นรู้ไปอย่างดีเขารู้ดีว่าสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นนี้ยังขาดแคลนพลังงานบางชนิดอยู่และตราบใดที่มีพลังงานเพียงพอเขาก็จะสามารถเปิดใช้งานมันได้ตลอดเวลาซึ่งเขานั้นได้พยายามรวบรวมหินต้องห้ามแห่งความมืดเข้ากับกระจกจาพาแต่มันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นเขาเริ่มค้นคว้าด้วยวิธีต่างๆและในที่สุดเขาก็สามารถตอบได้ว่า สิ่งที่กระจกตาพัดต้องการนั้นก็คือพลังงานที่บรรจุอยู่ในออร่าของสิ่งมีชีวิตแต่เพียงแค่เขาคนเดียวไม่สามารถตอบสนองความต้องการของพลังงานของกระจกตาพัดได้ซึ่งทันใดนั้นเขาก็ได้หันเหความสนใจไปที่เหล่ามนุษย์แท้จริงและเหล่ามนุษย์ที่เต่าที่อ่อนแอกลัวตุ้มมนุษย์ที่เต่าบาจุนเริ่มโจมตีเหล่ามนุษย์แท้จริงเหล่านี้และพลังโจมตีของมนุษย์ที่เต่าบาจุนก็ได้กลายเป็นเส้นไหมตัดผ่านร่างของเหล่ามนุษย์แท้จริงเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายเหล่ามนุษย์แท้จริงเหล่านั้นได้ทำการร่วงหล่นลงและเหล่ามนุษย์แท้จริงหลายพันคนก็ได้ตกใจทันทีมนุษย์ที่เต๋าบาจุนเจ้าบ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือมนุษย์ที่เต๋าคนอื่นรู้สึกโกรธไปอย่างมากเพราะมนุษย์แท้จริงบางคนที่เพิ่งถูกสังหารไปนั้นเป็นคนจากนิกายของพวกเขานี่มันไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ที่เต๋าบาจุนอยากที่จะทำสงครามกับพวกเขาทุกคนอย่างนั้นหรือแต่อย่างไรก็ตามมนุษย์ที่เต๋าบาจุนก็ยังคงสังหารมนุษย์แท้จริงต่อไปหรือแม้แต่มนุษย์ที่เต๋าสวรรค์ขั้นที่หกสองสามคนก็ยังถูกเขาฆ่าตายหลังจากนั้นเขาก็เริ่มรวบรวมศพทั้งหมดแต่ไม่กี่วินาทีต่อมามนุษย์ที่เต๋าดาดเป็นรับที่เป็นมนุษย์ที่เต๋าผู้แข็งสุดอีกคนหนึ่งก็ได้โจมตีออกไปแต่มันไม่ใช่เพื่อหยุดยั้งมนุษย์ที่เต๋าบาจุนแต่เพื่อสังหารเหล่ามนุษย์แท้จริงเหล่านั้นด้วยอีกคนในเวลานี้แม้ว่ามนุษย์ที่เต๋าระดับผู้แข็งสุดคนอื่นจะโง่เง่าไม่แค่ไหนแต่เมื่อพวกเขาเห็นการทำก่อนหน้านี้ของมนุษย์ที่เต๋าบาจุนและมนุษย์ที่เต๋าดาบเร้นลับพวกเขาสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วถึงสิ่งที่สามารถเปิดใช้งานกระจกตาพัดได้ในเวลานี้เหล่ามนุษย์แท้จริงได้กลายเป็นเป้าหมายของการสังหารของพวกเขาแม้ว่าจะมีสาวกนิกายของพวกเขานั้นถูกสังหารพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอีกต่อไปเพราะไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าเส้นทางในอนาคตของตัวเองเหล่ามนุษย์แท้จริงและเหล่ามนุษย์ที่เต่าที่แอกว่าพวกเขาต่างก็ถูกสังหารซึ่งพวกเขานั้นต้องการที่จะหลบหนีแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้เหล่ามนุษย์ที่เต่าระดับผู้แข็งสุดได้ทำการเริ่มสังหารเหล่ามนุษย์แท้จริงเหล่านี้และมนุษย์ที่เต่าสวรรค์ที่ต่ำกว่าขั้นที่หกอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นมนุษย์ที่เต่าเหล่านี้ก็เริ่มสังเวยซากศพเหล่านี้ให้กับกระจกตาพาร์ซึ่งมันนั้นทำให้เขาได้เห็นเส้นทางในอนาคตของพวกเขาและในไม่ช้าพวกเขาก็ได้เห็นเส้นทางในอนาคตที่ถูกต้องในการกลายเป็นมนุษย์ที่เต่าผู้จงขอพานและข้อมูลเชิงลึกมากมายก็เข้ามาในใจของพวกเขาทีละคนในนั้นพวกเขาจะสามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ว่าพวกเขานั้นจะสามารถยกระดับกลายเป็นมนุษย์ที่เต่าผู้จงพันได้อย่างไรและจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรแต่ก็แน่นอนว่าเนื่องจากร่างกายที่มีขีดจำกัดของเรามนุษย์แท้จริงและเรามนุษย์ที่เต่านั้นเส้นทางในอนาคตของพวกเขาจึงไม่สามารถมองเห็นเส้นทางในอนาคตของพวกเขาที่กำลังจะยกระดับกลายเป็นมนุษย์แห่งอาณาจักรครึ่งขั้นด้วยเหตุนี้เรามนุษย์ที่เต่าผู้แก่สุดจึงได้จ้องมองไปที่กันและกันพวกเราไม่จำเป็นจะต้องฆ่าแข่งกันเองมันยากเกินไปสำหรับพวกเราทุกคนที่สามารถสังหารมนุษย์ที่เต่าระดับผู้แก่สุดและพวกเราก็ไม่รู้ว่าการต่อสู้นี้จะจบลงเมื่อใดทำไมพวกเราไม่ออกไปตามล่าเรามนุษย์แท้จริงและมนุษย์ที่เต่าระดับทั่วไปรามนุษย์ที่เต่าบาจุนได้กล่าวแนะนำตกลงตามนั้นเรามนุษย์ที่เต่าผู้แก่สุดหลายคนตอบรับเห็นด้วยในวันต่อมา เรามนุษย์แท้จริงจำนวนนับถ้วนในดินแดนอัคคีต้องห้ามได้พบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่พวกเขานั้นได้ถูกรถไถเต่าพุ่งแรงสุดโจมตีและทำการได้สังหารอยู่ตลอดเวลาซึ่งพวกเขาแต่ละคนนั้นเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันในขณะที่เดินอยู่เย่เทียนได้อย่างเย่เอ๋อที่เห็นฉากนี้พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้อีกต่อไปการล่อลวงของกระจกจาพัดนั้นแข็งแกร่งมากเกินไปไม่มีใครสามารถเพิกเฉยต่อกระจกจาพัดได้มันคงจะมีแต่มนุษย์แท้จากครึ่งขั้นเท่านั้นที่ไม่ได้สนใจกระจกจาพัดและในไม่ช้าเรามนุษย์เทพเต่าผู้ยงคอพันก็เริ่มได้รู้ข่าวของกระจกจาพัดดังนั้นพวกเขาจึงได้เดินทางมาที่ดินแดนอาคีต้องห้ามทีละคนและการต่อสู้ในที่แห่งนี้จึงเริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมเอาไว้มาต่อกันตอนหน้าดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะรุนแรงมากแค่ไหนนะครับผมแล้วใครจะเป็นคนปีศาจสงครามในครั้งนี้กันแน่นะครับผมเอาละครับได้พลาดกันใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับของครับ